สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการบันทึกวิดีโอจาก ทวิตเตอร์ แบบง่ายๆนะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่แอป ทวิตเตอร์ ของเรานะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาสังเกตตรงรูปแชร์นี่ครับ ตรงที่เป็นเครื่องหมายแชร์นี่ครับ ให้เรากดไปนะครับ แล้วก็มากดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้าที่ Google Chrome ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าโหลดคลิปจาก ทวิตเตอร์ นะครับ แล้วก็เข้าที่เว็บแรกเลยนะครับ สีเขียวนี่นะครับ แล้วเราก็มาวางลิงก์ที่เรากดคัดลอกเมื่อกี้นะครับ กดวางไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเลือกความคมชัดได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นเลือกอันแรกนะครับ แล้วให้เรามาสังเกตตรงจุด3จุดมุมขวาด้านล่างนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถเปิดดูได้นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยครับสำหรับวิธีการบันทึกคลิปวิดีโอจาก ทวิตเตอร์ นะครับ สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ